พระศาสดาบอกพระองค์ถอยไป9 1กับพระองค์ไม่เคยตกต่ำเลยเป็นเพราะอะไรพระองค์มีการกระทำกรรมสามอย่างหนึ่งมีทานการให้สองมีธรรมะความขมใจสามมีสัญญมะความสำรวมระวังโยมทำสามสิ่งนี้ในชีวิตชีวิตโยมจะไม่ตกต่ำเลยนะถ้ายังต้องเกิดอยู่จะไม่ดีนะทานการให้สองธรรมะข่มใจ เห็นเขาพยาบาทเราจะไม่พยาบาทนะเห็นเขาเบียดเบียนเราจะไม่เบียดเบียนเห็นเขาลิษยาตนีโอ้อวดมายานะดูหมิ่นท่านยกตนข่มท่านนะเราจะไม่ทำพระองค์เรียกสันเลขธรรมนะต้องมีธรรมะความข่มใจและมีสัญญมะความสำรวมระวังสำรวมอินทร์สี่สำรวมใจอยู่กับกายถ้าโยมสำรวมใจได้แล้ว ข่มใจได้แล้วให้ทานแล้วไม่ต้องกลัวเลยว่าชีวิตจะตกตำ่ำพระศาสดายืนยันพระองค์บอกพระองค์ไปเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นพระมหาจากักรพรรดิไปเกิดเป็นเทวดาก็เป็นจอมแห่งเทวดาไปเกิดเป็นพรมก็เป็นมหาพรมพระองค์ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะพระองค์สร้างกรรมอะไรมาเนะี่ยมันไม่เคยตกต่ำเลยตั้งเก้าสิบเอ็ดกับน,นี่เหตุป,ปัจจัยอย่างนี้เรากําลังมาศึกษาเหตุป,ปัจจัยที่ถูกต้องนะะ ชีวิตเราจะได้เดินได้ถูกต้องอ๋ออยู่ในสังคมปัจจุบันทำยังไงจะให้จิตสงบไปดูที่สอนกับมิฆชาละบอกมิฆชาละแกภิกษุผู้ไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งรูปเสียงกลิ่นรสปตปาธรรมรมนัน่นทิย่อมไม่เกิด <c oughs> ถ้าโยมไม่ส่งจิตออกไปเพลิดเพลินกับรูปเสียงกลิ่นรสนั่นแหละโยมอยู่สงบ ผู้เจ้าบอกว่าแม้จะอยู่เกลื่นกลนไปด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพระราชามหาหมาดเดลถีสาวกของเดลถีนะก็เรียกผู้นั้นว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวโดยแท้โยมอยู่ผู้เดียวได้ด้วยจิตของเราสำรวมจิตอยู่กับกายชื่อว่าอยู่ผู้เดียวแล้วละภาวะตัณหาให้ได้ความอยากในการที่จิตจะไปแสวงหาอารมณ์ ยมละนันทิคือความเพลินได้สํารวมจิตอยู่กับกายเรียกว่าอยู่ผู้เดียวแล้วนะอยู่ท่ามกลางหมู่ชนมากมายเนี่ยก็สงบได้นะไม่เพลินละความเพลินนะง่ายๆการละความเพลินอย่าให้จิตไหลไปกับอารมณ์นั่นเองยมกำลังคิดเรื่องอะไรนานๆเนี่ยรีบวางซะนะ อย่าปรุงแต่งอารมณ์ใดไปนานเข้าใจไหม,มเพราะว่าขณะที่โยมคิดเรื่องอะไรเนี่ยนั่นคือวิญญาณเราเนี่ยไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้นแล้วโยมต้องรู้สัจจากความจริงตรงนี้และถ้าโยมตายไปในขณะนั้นโยมกําลังจะได้อัตภาพไปตามอารมณ์นั้นอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอาบุญก็ดีถ้าโยมคิดอกุศลโยมก็ไปอบายก่อน ถ้ายมคิดกุศลโยงก็ไปสุขติก่อนเห็นไนหะมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญพระองค์จัดว่าถ้าเธอคิดถึงสิ่งใดดําริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเห็นนะยอมคิดเรื่องไรนิดเดียววิญญาณไปตั้งแล้วนะั่นน่ะเห็นนะ เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะได้แล้วเนี่ยการก้าวลงแห่งนามรูปมีคือการปรากฏขึ้นของนามรูปและนั่นคือการปรากฏขึ้นแห่งพบสถานที่เกิดของจิตถ้าร่างกายโยมตายแต่ทําลายถูกยิงปุ้งตายจิตโยมกําลังคิดเรื่องนี้นี่อัตภาพใหม่ของเราได้ตรงนี้ทันทีเลยนี่หลักการความจริงเป็นอย่างนี้โยมทําบุญมาแทบตายนะทั้งชีวิตนะ แต่ไม่เคยสํารวมจิตไม่เคยคุมจิตให้ละอกุศลจิตยมชอบคิดอกุศลพอยมไปคิดอกุศลปุ๊บนั่นคือวิญญาณไปเกาะตรงนั้นใช่ไหมเราตายปุ๊บได้พบอันเป็นอบายก่อนพลาดเลย嘛อ่าเนี่ยต้องรักษาจิตด,ด้วยเห็นนะนี่ถ้าเรารู้ความจริงตรงนี้ทุกคนจะมาระวังจิตตนเองคุมจิตตนเองให้ดีดังนั้น ศาสดาจึงตรัสว่าถ้าอากุศลเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเธอต้องทำยังไงเธอต้องใช้ฉันทะความพอใจวายามะความเพียรอุตสาหะความพยายามอุสรหีความเพียรอย่างแรงกล้าอัปปติวานีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับสติสัมปชัญญะเพื่อจะละอกุศลนั้นเสียโดยด่วนด่วนเลยเปรียบเหมือนบุรุษมีไฟไหม้ลุกโผ่งเสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศรีรษะต้องรีดทำลายต้องรีบดับ เหมือนกันอกุศลเกิดขึ้นแล้ววิญญาณเรากําลังตั้งอยู่ในภพอันเป็นอบายแล้วต้องรีบดับให้ไวที่สุดใช่ไหมนี่ดังนั้นมีประโยชน์ไหมที่จะไปโกรธใครในโลกนี้ไม่มีโกรธตอไม้ก็ไม่ได้ไปเดินสะดุดตอไม้มาแห่เดี๋ยวฟันตอไม้ให้ขาดเลยนั่นอกุศลเกิดอีกแล้วนะไอตอไม้มันอยู่เฉยๆมันไม่รู้อะไรนะนะคนไปโกรธมันเอง ทุกคนต้องรักษาจิตของตนเองเข้าใจไหมอ่าเ <c oughs> <c oughs> จน <c oughs> อ่า ออสุขติภูมิทุกติภูมิของทุกๆศาสนาเหมือนกันหรือไม่เป็นเพราะเราไม่รู้ว่าผู้เจ้าเราเนี่ยเข้าไปรู้สัจจากความจริงของโลก ซึ่งไม่ว่าจะเป็นความเชื่อลทัทธิไหนก็ตามเหมือนกันหมดเหมือนโยมเนี่ยไปค้นพบสัจจความจริงของโลกคืออะไรโลกมีแรงดึงดูดใช่ไหมไปโยนกระดาษในบ้านอิสลามหล่นไหมหล่นไปโยนกระดาษในบ้านคริสหล่นไหมหล่นบ้านพุทธหล่นไหมหล่นมันคือความจริงอิสลามมีลูกกระตาไหมคริสมีลูกกระตาไหม,มพุทธมีลูกกระตาไหม พุทธศาสนตาหูจมูกลิ้นกายใจระบบการทำงานของธรรมชาติเป็นวิทยาศาสตร์เลยที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับจิตวิญญาณกับรูปนามมันทำงานกันยังไงเข้าไปเห็นความจริงตรงนี้ <c oughs> นะดังนั้นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเหมือนกันหมดเลยโยมเคยไปเดินห้างมะซื้อเสื้อผ้าเคยมะเคยใช่ไหมเสื้อในห้างมีต้องหลายตัวเนี่ย มีตั้งหลายร้อยตัวทําไมโยมอยากได้เสื้อตัวนี้ไม่อยากได้เสื้ออีกหลายร้อยตัวเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไรตอบตัวเองได้ไหมทาไมอยากได้เสื้อตัวนี้ไม่อยากได้เสื้อตัวอื่นเป็นเพราะเหตุอะไร <Okay. S 1> ความพอใจโยมว่าใจจริงไหมใช่ไหมใช่อืมแสดงว่าทุกคนรู้เหมือนกันจริงไหมธรรมชาตินี้ ความพอใจต้องมาก่อนความอยากจึงตามมาถูกต้องไหมมีใครซื้อเสื้อไม่พอใจมาใส่ไหมเกียดเกียดเสื้อตัวนี้แพงก็แพงซื้อมาใส่นไอมไม,ไม่มีใช่ไหมอ่าดังนั้นเหตุปัจจัยของความอยากคือความพอใจถูกต้องไหมอ่าถ้าถามโยมต่อไปนะ <c oughs> ก่อนโยมพอใจเกิดอะไรเกิดก่อนจะพอใจเสื้อตัวเนี้ยธรรมชาติอะไรเกิดก่อนไม่เกอกไหม เรื่องของตัวเราเองตัวเราเองเลยลองตรวจด,ดูก่อนโยมจะพอใจเสื้อตัวเนี้ยธรรมชาติอะไรมีมาก่อนอะไรนะ,ปประความอยากมาที่หลังไงพอใจแล้วจึงเกิดอยากก่อนพอใจเกิดเนี่ยอะไรเกิดก่อนเห็นถูกต้องใช่ไหมโยมเดินหลับตาซื้อเสื้อป่ะไม่นั่นน่ะลูกตายโยมไปเห็นเสื้อถูกจ้าถูกต้องไหมอ่า ใช่ไหมเรื่องของตัวเราติดกับตัวเราเนี่ยเราไม่ค่อยรู้ไงไม่เคยสังเกตธรรมะตรงนี้เรียกปฏิจจสมุปบาทคือธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นผัสสะมันเกิดจากอะไรเกิดจากลูกตาโยมถูกต้องไหมไปกระทบเสื้อเป็นรูปใช่ไหมตากระทบรูปแล้วจึงเกิดพอใจถูกต้องไหมอ่าดังนั้นเนี่ยตากระทบรูปเนี่ยผู้เจ้าเรียกผสัสสะ ภาษะหรือสัมผัสจึงเกิดจากอายตนะหรือเรียกว่าสลายยตนะภายใน6ภายนอก6สลายยตนะจึงเป็นเหตุให้เกิดสัมผัสคือภาษะแล้วภาษะจะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาเวทนาจะเป็นเหตุให้เกิดตัณหาผู้เจ้าพูดมาสองพันกว่าปีแล้วโยมว่าอิสลามเคยเดินชอปปิ้งตามห้างไหมเคยคลิปมีไหมมีและมีตาหูเหมือนกันคิดว่าอาการต้องเหมือนกันไหมตากระทบลูกเกิด พอใจเกิดอยากเกิดยึดถูกต้องไหมอ่าไม่ผิดเลยนี่แหละความจริงดังนั้นผลจากความจริงตรงนี้ไปนรกสวรรค์อะไรมันคือความจริงที่เหมือนกันเป็นมนุษย์ไหมละ่ะมีผัสสายญาะนะทั้งหลายหกประการไหมถ้ามีทุกคนจะตกอยู่ภายใต้กฎนี้หมดเลยเข้าใจไหม <c oughs> ดื่มเบียร์กันเยอะๆถูกต้องแน่นอนผู้เจ้าเจิกจึงบอกว่ามนุษย์มนุษย์ที่ตายแล้วเนี่ยเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยตายแล้วเนี่ยกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ยน้อยมากเหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บเอาเล็บเขีย่ยเศษดินมนเนี่ยเทียบกับดินในใน,ในมหาปตพีเละ อะไรมากกว่ากันปัตตภีมากกว่าเพราะองค์บอกว่ามนุษย์ที่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ยเท่าเหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บนิดเดียวเพราะเขาไม่รู้ไงเป็นคนบอดไร้จักสุไม่ได้สดับในธรรมของสัต,ตบุรุษผู้รู้เขาก็เวียนว่ายตายเกิดในสังสารตลอดกาลยาวนานไปเลยน,นี่จึงเป็นประโยชน์ของการได้ยินได้ฟังธรรมของพระาศาสดา ยงจะรู้ความจริงสัจจะของโลกนะเข้าใจไหมดังนั้นใครจะบัญญัติอะไรก็ตามเขาบัญญัติเรื่องจริงหรือเปล่าเขาเข้าไปรู้เรื่องจริงหรือเปล่าล่ะเนี่ยความสําคัญอยู่ตรงนี้ใครรู้จริงดังนั้นจึงมีการโต้วาทะกันเนี่ยอย่างผู้เจ้าเนี่ยเข้าไปเจอนางพรามณีคนหนึ่งนางพรามณีนี้ก็กําลังทําพิธีอะไร ทำพิธีปัญจรูุยนีแก้กรรมของเขาผู้เจ้าบอกเธอทํำยังไงเขาก็เอาน้ําโคไมสดลาดแผ่นดินเอาญ้ากุสะสีเขียวปูบนแผ่นดินนะกราบแผ่นดินข้าขอปรงบาปข้าขอปรงบาปเขาบอกกรรมหมดแล้วยมเชื่อไหมเอาทำมั้งไหมอแล้วเขาก็ย้อนถามผู้เจ้าแล้ววิธีแก้กรรมของตาคานคตมีมีไหแล้วทำยังไงผู้เจ้าก็บอกมักมีองแปด ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปะเห็นเกิดดับอริสสีละทิ้งอกุศลการพยาบาติเบียดเบียนสัมมาวาจาไม่พูดโกหกคำจาาเพ้อเจ้อสอดเสียดสัมมากรรมตะสินห้าสามข้อแรกทำไม่ดีสัมมาชีวะเลี้ยงอาชีพไม่เบียดเบียนสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินี่คือวิธีแก้กรรมของพระเจ้านางพระมณีบอกว่าโอโหละเอียดกว่าของเขามากเลยเนี่ยใครรู้จริงอ่ะใช่ไหมอ่ากระทำแล้วได้ผลจริงไหม อีกพวกบูชาไฟอีกพวกเดินลงสู่น้ําในเวลาเช้ากลางวันเย็นยมเอาไหมไปเดินลงแม่น้ําเจ้าพญาเช้ากลางวันเย็นแล้วขึ้นมาทุกอย่างบริสุทธิ์สบายใจแล้วใช่ไหมคนในอินเดียต้องเยอะไปเดินลงแม่น้าําคงคาอาบน้ําน้ําศักดิ์สิทธิ์ลาดใช่ไหมแล้วยมคิดว่าพ้นกรรมได้ไหมมันไม่ได้อ่ะมันอยู่ที่ความเห็นใครถูกล่ะใช่ไหมใครรู้จริงอ่ะตรงเนี้ยนี่แหละนะเรายอมรับว่า พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้จริงอพอเข้าใจไหม,มและตรวจสอบได้ยมธรรมะตรงนี้น,นั้นปฏิจจสมุปบาทเนี่ย <c oughs> เวลายมไปคุยต่างศาสนายมเอาปฏิจจสมุวบาทไปคุยเป็นธรรมะที่ไม่มีใครคัดง้างติดเตียนได้เลยอาตมาไปบรรยายที่ใบเทกบางนาเนี่ยคนฟังหกเจ็ดร้อยคนเนี่ยนะ อาตมาเป็นตัวแทนพุทธมีตัวแทนคริสต์ตัวแทนอิสลามอาตมาไปพูดกับอีกสองศาสนาจะคุยเรื่องอะไรคุยเรื่องปฏิจจสมุปบาทอิสลามยังชอบเลยก็อ,อิสลามก็มีลูกตามีหูจมูกลิ้นกายเหมือนกันพอเขาตรวจดูที่เราบอกมันก็จริงนะโยมเขายังสั่งให้กล้องของอิสลามเนี่ยที่ถ่ายเนี่ยเอาไปออกทั่วโลกเลยนะอ่าเขาก็บอกธรรมานี้เขาไม่ค่อยเคยได้ยินเลยนะแล้วเขาก็ตรวจได้ว่ามันเป็นความจริงไง พระเจ้าจึงบอกเลยว่าธรรมะตรงนี้ไม่มีสมณพราหมณ์ผู้รู้ใดๆคัดง้างหรือติเตียนได้เลยตำหนิไม่ได้เพราะเขาตรวจได้เป็นปัจจตังเวลาโยมตอบไม่ได้โยมผู้ชายคนนี้ยังตอบแทนได้เลยเพราะพอชอบจึงเกิดความอยากได้เสื้อตัวนี้เห็นไหมเพราะโยมเขาตรวจได้เขานึกออกแล้วยมก็ยอมรับว่าเขาพูดจริงฉันก็จริงเหมือนกันใช่ไหมสองพันกว่าปีที่แล้วมนุษย์ก็มีอาการจิตอย่างนี้ผู้เจ้าจึงบัญญัติมา ผ่านมาสองพันกว่าปีมนุษย์ยังมีอาการจิตเหมือนเดิมทุกอย่างเลยธรรมนี้จึงจึงถูกเรียกว่าอากาลิโกไม่ถูกจํากัดด้วยการเวลาเข้าใจไหมนี่อากาลิโกเป็นอย่างนี้นะธรรมนี้ธรรมนี้จึงถูกเรียกว่าเป็นปัจจตังคือรู้เฉพาะตนได้นะเป็นสิกขีปูโตเป็นพยานในตนเองได้ไม่ต้องอาศัยการเชื่อหรือการฟังตามตาม,ตามกันมาเข้าใจไหมเป็นอย่างนี้นี่แหละความประเสริฐของคําสอนของพระตถาคตเป็นอย่างนี้ ตรวจไดนะ้และธรรมะตรงนี้เป็นเหตุให้พ้นจากความตายได้โยมไปรู้อิทธิปาฏิหารพ้นตายได้ไหมไม่ได้เทวดาพรหมมีปาติหารก็ตายเรียบเหมือนกันนะปาฏิหารไม่ได้ช่วยอะไรให้โยมพ้นตายได้นะนะและภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่ได้บวชมาเพื่อเอาปาฏิหารนะ ธรรมะที่ละเอียดปราณีตกว่าลึกซึ้งกว่าคือการเข้าถึงอมตะความไม่ตายนิพพานนั่นเองนะผู้เจ้าบอกเทวดาพรหมเนี่ยถึงมีที่ปฏิหารขนาดไหนก็ตามเมื่อตายแล้วเท้าเธอก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกัเด,ดชานหรือเปรตวิสัยมาเกิดเป็นสุนัขปฏิหารยังติดมาไหมไม่ติดมาแล้วหายไปแล้วหมดแล้วนะไปเป็นเปรตวิสัยปฏิหารตามไปด้วยไหมไม่จบไปแล้วนะเห็นไหมไม่ได้ช่วยอะไรเลย พระองค์จึงจัดกับเกวัตตาว่าอะไรพระองค์อึดอัดขยักขยแงเกลียดชังต่ออิทธิปาฏิหา์และอาเทศนาปฏิหานเป็นอย่างยิ่งเราไปดูที่ผู้เจ้ารัดไว้สองพันกว่าปีนะเกวัตต์เกวตั <c oughs> กวตต์เราเห็นโทษในการแสดงอิทธิปาฏิหา์ดังนี้แหละจึงอึดอัดขยักขยแงเกลียดชังต่ออิทธิปาฏิหา์เห็นนะ อาเทศนาปฏิหารเป็นอย่างไรการกําหนดจิตดักจิตทายจิตคนนั้นคนนี้คิดอย่างนั้นจิตได้สมาธิอย่างนั้นอย่างนี้แล้วพูะเจ้ารู้สึกยังไงเกวัตตะเราเห็นโทษในการแสดงอาเทศนาปฏิหารดังนี้แหลจึงอึดอัดขยักขยงเกลียดชังต่ออาเทศนาปฏิหารพระองค์สรนเสริญอย่างเดียวคืออนุสาสนีปฏิหารปฏิหารคือคําเทศส,สอน ท่านจงตรึกอย่างนี้อย่าตรึกอย่างนั้นจงทําไว้ในใจอย่างนี้เช่นรูล้ลมหายใจไว้อย่าทําไว้ในใจอย่างนั้นคืออย่าเอาใจไปอยู่กับอกุศลจงละสิ่งสิ่งนี้เสียจงเข้าถึงสิ่งสิ่งนี้แล้วแลวอยู่ตรงนี้ทําให้เราเข้าถึงนิพพานได้เลิศก,กว่าปาฏิหาริย์ทั้งสองซึ่งพระุทธเจ้าบอกน้อยคนนักจะมองว่าคําพูดนี้เป็นปาฏิหาริย์ปุถุชนทั้งหลายมองไม่ออก <c oughs> นอกจากผู้มีอินทรีย์บรารมี นะดังนั้นพระองค์จึงตัดสินใจแสดงธรรมเพราะเห็นว่าผู้มีทุลีในดวงตาน้อยอยังพอมีอยู่บุคคลเหล่านี้จะเสียโอกาสถ้าไม่ได้ยินได้ฟังธรรมเข้าใจไหมพระองค์โปรดกับบุคคลผู้มีทุลีในดวงตาน้อยนะดังนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยทุลีในดวงตายอย่างมากอินทรีย์ไม่มากเป็นธรรมดาที่คนทั้งหลายเนี่ยฟังคำาศาสดาแล้วจะไม่เข้าใจไม่เห็นด้วยไม่เอา พร้มทั้งหลายเทวดาทั้งหลายเพลิดเพลินต่อรูปเสียงกลิ่นรสอันเป็นทิพย์ฟังธรรมพระศาสดาละห่อเหี่ยวใจนะนี่มันเป็นอย่างนี้เยอะนะแต่ใครล่ะอยากตายไม่มีใครอยากตายแต่พอบอกวิธีแก้ตายไม่มีใครอยากทำเพราะต้องละสิ่งที่ตนเองชอบใช่ไหมสิ่งที่ตนเองผูกพันเนี่ยมันสวนกันอย่างนี้มันจริงต้องแลกเอาอ่ะ ระหว่างความทุกข์ที่เขากําลังได้รับเนี่ยเป็นมะเร็งขาขาดแขนขาดวันก่อนก็มีคณะของคนพิการมาขาขาดสองข้างนะสันหลังบิดเบีย้ยวอะไรเนี่ยมาไม่มีขยากเป็นหรอกยมเขาก็เคยเป็นคนดีๆอย่างเราแล้วก็ประสบอุบัติเหตุอะไรต่ออะไรบ้างนะเนี่ยดังนั้นเวลาเข้าประสบความทุกข์แสนสาหัสอย่างนี้เขาก็อยากจะออกจากความทุกข ใช่ไหมดังนั้นคนเนี่ยพอยังเพลินกับความสุขมีเงินมีทองลาบชื่อเสียงเกรติยศต่างๆก็ลืมไงเพลินลืมตายเลยเพลินกับรูปเสียงกินรสลืมตายลืมเจ็บลืมป่วยนะพอเจ็บป่วยมาถึงนึกได้เพื่อนอาตมาเนี่กินเที่ยวโอ้สมเลเทเมาเพื่อนฝูงเตือนก็ไม่เชื่อไปตรวจโรคอีกทีมะเร็งกินแล้วนะพอมะเร็งกินก็ หาหนังสือธรรมะใหญ่เลยเออาจารย์ไหนดีอนะเจอพุทธวจนะก็ยังงงพุทธวจนะคืออะไรอ่ะเราไปหาแล้วยังงงอีกคำศาสดาใช่ไหมหนังสือธรรมะเต็มหัวนอนเลยนะแต่ก่อนไม่เคยแตะเลยพอใกล้จะตายแล้วเอาละหาหนังสือธรรมะแหละใช่ไหมอยู่หกเดือนตอนนี้ตายไปแล้วใช่ไหมอืม,อมกินเหล้าสูบุรีเที่ยวเตะตลอดใช่ไหมเรียบร้อยเลยอายุสั้น ร่างกายทนไม่ไหวหรอกใช้งานมันมากคนะนั้นการมีอายุยืนต้องทำยังไงนะพระองค์ต้องบอกว่ารู้จักทำตนให้สบายบ้างเข้าใจไหมและรู้ประมาณในความสบายนะไม่ใช่ทำตนให้ลำบากตลอดเลยนะเป็นผู้ทำความสบายให้แก่ตนเองอย่างที่สองรู้จักประมาณในสิ่งที่สบาย โยมไม่ประมาณในสิ่งที่สบายเนะี่ยอายุสั้นอีกเนะนอนมันทั้งวันเลยสบายนะอายุสั้นไนอะ้พวกนี้นะ,ะกินมากอะเรียบร้อยอีกเหมือนกันนะอย่างที่สามอะไรบริโภคสิ่งที่ย่อยง่ายนะนี่เป็นเหตุให้อายุยืนนะการกินนะพิจารณาดีๆนะกินอาหารนะถูกปากแต่ย่อยยากตายเร็วนะัเนี่ยยมนะอ่า อะไรย่อยยากพวกอาหารพวกเนื้อใช่ไหมอ่ามันจะย่อยยากกว่านะนั้นลดลงนิดนึงเน้นพวกย่อยง่ายเข้าไว้นะอายุจะยืนอันต่อไปอะไรทเที่ยวไปในการที่สมควรนะอ่า <c oughs> จะสงการจะปีใหม่อะไรไปก็ดูนะเที่ยวดีๆนะนี่นะอ่าไปเที่ยวปิดที่แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะอืม อย่างทีอ่อย่างต่อไปเป็นผู้ประพฤติเพียงดังพรมนั่งสมาธิเรื่อยๆอย่างเจริญปรมวิหารสี่นี่เหตุปัจจัยของความมีอายุยืนเห็นไหมผู้เจ้าสอนดีๆทั้งนั้นเลย